สวัสดีค่ะสำหรับวิชา Law3117 หรือว่าหลักวิธีพิจารณาความในกฎหมายมหาชนนะคะ เราต้องบอกกันว่าคลิปนี้เป็นคลิปแก้บนของเรานะคะ เราบนพ่อขุนเอาไว้ว่าถ้าเราสอบวิชานี้ผ่านเราจะมาทำคลิปให้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้ประสบภัยในวิชานี้มากๆเลย เราสอบอยู่สามครั้งค่ะ เป็นวิชาขอจบเราวิชาสุดท้ายเลยกว่าจะผ่านมาได้ เราก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแบ่งปันวิธีการเตรียมตัวสอบของเราให้กับเพื่อนๆที่กำลังประสบภัยในวิชานี้เช่นเดียวกันกับเราค่ะแต่เราคิดว่าวิชานี้เอ้ยเราคิดว่ารอบเดียวก็น่าจะผ่าน แต่ว่าไปไปมาๆไม่ผ่านนะคะ จนรอบที่สามกว่าเราจะผ่านได้อะก็คือเราอะไปตอบตามธงก็คือแบบมันสั้นเกินไป แล้วก็ไม่ได้แสดงถึงความองค์ความรู้ที่เรามีที่เราได้เรียนมาตลอดทั้งเทอมอะเออมันมันไม่พอก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่จากที่ตอนรอบแรกรอบสองทำยังไงรอบสามเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย อันดับแรกคือต้องตอบตัวเองให้ได้ เป็นวิชาเกี่ยวกับอะไร ใช้กฎหมายอะไรบ้าง ใช้พรบฉบับไหน ใช้ประมวลกฎหมายไหม หรือว่าใช้รัฐธรรมนูญมาตราไหนบ้าง ข้อสอบมีกี่ข้อ แต่ละข้อออกเรื่องอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ออกอะไรมาตราไหนบ่อย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราต้องดูข้อสอบเก่าค่ะ ในวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาใหม่เพิ่งออกมาใช่ไหม ข้อสอบย้อนหลังก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก ก็เราก็แนะนำว่าดูย้อนหลังไป ห้า ปี ก็คือให้ดูให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เท่าที่เรามีเวลาแล้วกันค่ะ ก็ ของเราอะมีเท่าไหร่เราก็ดูมาหมดเลย เพราะว่าเราแบบใส่เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นวิชาสุดท้ายของเราแล้วไง ทั้งข้อสอบที่เป็นส่วนกลางแล้วก็ข้อสอบของภูมิภาคเลยนะคะ จดออกมาเลยค่ะว่าแต่ละข้อเนี่ยโจทย์จะถามประเด็นอะไรบ่อยๆ ใช้กฎหมายอะไร มาตราไหน ทำสถิติ list ออกมาเลยค่ะ จะเป็นตารางหรือว่าเขียนเฉยๆก็ได้ พอเราทำข้อสอบไปเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะเห็น pattern ว่าอาจารย์เนี่ยท่านชอบถามเรื่องอะไร แล้วก็ประเด็นไหนที่ท่านจะใช้ถามในทุกๆเทอม เป็นการเตรียมตัวของเรานะคะ ที่เราใช้เตรียมตัวสอบภาคหนึ่งทับหกเจ็ดนะคะ ซึ่งหลังจากนี้จะออกอะไรเพื่อนๆก็ต้องติดตามคำบรรยาย เดี๋ยวเราจะมาไล่ไปให้ดูทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะ แต่ว่าจะข้อสอบเนี่ยจะออกเป็นข้อสอบแบบตุ๊กตาค่ะกดมาแล้วก็ให้เราเนี่ยวิเคราะห์ว่าอ่ะมันเข้ามาตราไหน กฎหมายที่จะใช้เนี่ยก็คือจะใช้ตัวรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะใช้พรปฉบับนี้ค่ะ พรปก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโจทย์จะออกแบบตุ๊กตา ก็คือจะให้โจทย์มาแล้วเราก็ต้องดูว่า มันเข้ากับกฎหมายฉบับไหนมาตราไหนนะคะ คือกฎหมายหลักๆที่จะใช้ในข้อสอบข้อนี้นะคะ ก็จะมีรัฐธรรมนูญ มาตราก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็หลักๆก็คือมาตราตามนี้เลยนะคะ คือมาตราที่เราใส่เอาไว้เนี่ยเป็นมาตราหลักๆที่อาจารย์ออกข้อสอบแทบทุกเทอมแทบทุกภาคเลยค่ะวิชานี้เนี่ยมันจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญบวกกับกฎหมายปกครอง แล้วก็ใส่วิธีพิจารณาความเข้าไปนะคะ มันก็อาจจะมีความซับซ้อนนิดนึง ก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็กลับไปย้อนทวนกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายปกครอง เอ่อ Law สองหนึ่งศูนย์สี่ Law สามหนึ่งหนึ่งสอง ลองกลับไปย้อนทวนดูนะคะ เผื่อว่ามันจะรื้อฟื้นความรู้เก่าของเราได้เนาะ แล้วก็ส่วนขอบเขตข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเนี่ยจะเป็น ข้อสอบแบบบรรยาย ข้อที่สองเนี่ยยึดตามหนังสือเล่มขาวที่อาจารย์พันเทพท่านแนะนำค่ะ ก็คือเป็นหนังสือของคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเรียนอยู่อะค่ะ รามยังไม่มีหนังสือวิชานี้เป็นของตัวเอง ท่านก็เลยแนะนำว่าให้ไปอ่านหนังสือของคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ ตอนเราอ่ะเราสั่งจากศูนย์หนังสือจุฬาบทที่ท่านอาจารย์เน้นก็คือจะอยู่ที่บทที่สามกับบทที่สี่ค่ะ ก็คือสถานะของศาลทางกฎหมายมหาชน แล้วก็เรื่องของประเภทคดีทางกฎหมายมหาชนนะคะ ท่านอาจารย์ธีระเนี่ยท่านอธิบายไว้ดีมากๆเลยค่ะ เขียนสำนวนอ่านง่ายมากๆเลยนะคะ คือตอนแรกอ่ะเราก็เห็นความหนาของหนังสือแล้วเราก็ท้อเหมือนว่าก็อ่านง่ายค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าเออเราเข้าใจในส่วนของกฎหมายมหาชนผ่านหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อสอบในข้อนี้ค่ะที่เราแบ่งเป็นส่วนภูมิภาคกับส่วนกลางออกมาให้เห็นแบบชัดเจน เพราะว่าถ้าเราอยู่ส่วนกลางเราไม่ดูข้อสอบส่วนภูมิภาคไปเลย บางทีท่านอาจารย์อาจจะหยิบข้อสอบจากภูมิภาคนี่แหละเอามาออกส่วนกลางก็ได้ หรือแม้กระทั่งส่วนภูมิภาคก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ดูข้อสอบส่วนกลางไปเลย บางทีเราอาจจะพลาดก็ได้ เพราะว่าก็มีบางเทอมที่ท่านอาจารย์ออกข้อสอบเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ ก็ยังไงก็ลองติดตามดูเรื่อยๆค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะมาแหวกนิดนึงตรงที่เป็นข้อสอบปกครองค่ะ แต่ข้อสอบปกครองแบบเนี้ยจะออกเป็นแบบตุ๊กตาเท่านั้นเลยค่ะ ก็คือน้อยมากๆที่จะออกแบบ แบบบรรยายนะคะ ก็คือข้อนี้เนี่ยท่านอาจารย์จะเน้นออกแบบตุ๊กตาเนาะ ข้อสามเนี่ยจะใช้แค่พรบฉบับเดียวเลยค่ะ ก็คือเป็นพรบฉบับเดียวกันกับที่เราเรียนในวิชาปกครองค่ะ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่ง ในข้อนี้เราต้องไปทำความเข้าใจคำว่าคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองทั่วไป แล้วก็คำว่ากฎมันแตกต่างกันยังไง ตรงนี้นะคะ เราต้องไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ยผลเนี่ยคือมันจะเป็นการเฉพาะบุคคลแล้วก็เฉพาะกรณี ถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไป ผลจะเป็นการเฉพาะบุคคลแต่ไม่เฉพาะกรณี ส่วนถ้าเป็นกฎก็ผลบังคับใช้เป็นการทั่วไปนั่นเองนะคะ ก็พยายามหา keyword การจำสั้นๆ แล้วก็มันจะใช้ในการสอบของเราได้ เวลาเราอยู่ในห้องสอบมันก็จะแบบนึกออก แล้วก็เขียนตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาวิชานี้มันเยอะ แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นสองวิชามารวมกัน ดังนั้น อะไรที่เราดึงเทคนิคมาใช้ได้ เราก็ต้องดึงออกมาใช้
สำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเราเขียนออกมาเลยว่าโจทย์ว่าอะไรใช้หลักกฎหมายตามกฎหมายอะไรบ้าง แล้วก็เขียนคำวินิจฉัยออกมานะคะ แล้วก็เราก็มาแยกเป็นประเด็นประเด็นดูเนาะว่าแล้วข้อที่หนึ่งของแต่ละพศแต่ละภาคแต่ละเทอมเนี่ยมันออกอะไรบ้าง เราก็มาดูนะคะ เพราะว่าเรื่องหลักๆเนี่ยจะออกตามนี้เลยค่ะ ตามที่เราเขียนไว้เลยนะ ก็คือประเด็นเนี่ยมันจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณีการถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ คำถามก็จะถามประมาณว่าแล้วมันยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่เพราะเหตุใด แล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะให้เราอธิบายพร้อมยกหลักกฎหมายประกอบ ซึ่งหลักๆเนี่ยกฎหมายเวลาเราเรียนกฎหมายก็คือเหมือนเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าหลักคืออะไร แล้วมีข้อยกเว้นหรือไม่ เหมือนตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ค่ะศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้ว ซึ่งพอเราไปดูหลักที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญบวกกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็วางหลักเอาไว้โดยชัดเจนแล้วนะคะว่ามันเป็น ข้อยกเว้นที่เรื่องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลอื่น หรือว่าเรื่องที่ศาลอื่นมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วนะคะ มันเข้ากับข้อยกเว้นตรงนี้ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด อนุ สี่ ดังนั้นผลมันจะเป็นยังไงก็มันยื่นไม่ได้ค่ะ เพราะมันต้องห้ามตามหลักมาตรานี้ แล้วผลเป็นยังไงผลก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจรับคำร้องไว้พิจารณา ก็คือเวลาเราตอบก็คือต้องพยายามตอบเก็บให้ครบทุกประเด็นที่โจทย์ถามนะคะ
เกี่ยวกับเขาพระวิหารค่ะ อันนี้เนี่ยโจทย์เขาให้โจทย์มาว่านักพนันเนี่ยข้ามไปเล่นการพนันที่กัมพูชาเป็นประจำ ทีนี้เขาเห็นว่ามติคอรมอเนี่ยมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขาก็เลยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องของเขาไว้ได้หรือไม่เพราะอะไรแล้วอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่ามติคอรมอเนี่ยมันคือการกระทำของรัฐบาล พอเป็นการกระทำของรัฐบาลเราก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าเราต้องดูหลักดูข้อยกเว้น มันเข้าหลักตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ค่ะ คือมันเป็นการกระทำที่เกิดการละเมิดสิทธิและเสรีภาพอันเกิดจากการกระทำของหน่วยงานรัฐต่างๆใช่ไหมคะ แต่มันดันเข้าข้อยกเว้นตามอนุหนึ่งค่ะ คือเป็นการกระทำของรัฐบาล ดังนั้นพอมันเข้าข้อยกเว้นแล้วเนี่ย ไอการกระทำดังกล่าวก็เลยเป็นกรณีต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบเจ็ด อนุหนึ่ง ผลก็คือศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอำนาจรับคำร้องของเขาไว้พิจารณาวินิจฉัยนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดไปข้อที่หนึ่งเหมือนกัน อันนี้เนี่ยคือเป็นกรณีข้าราชการเข้าชุมนุมทางการเมือง อันนี้เจอบ่อยเจอเยอะเหมือนกันนะคะ ในข้อสอบเก่า เข้าชุมนุมทางการเมือง หัวหน้าสั่งลงโทษ ถามว่าจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้หรือไม่ หลักก็คือจำไว้เลยค่ะ ทำอะไรก็คือต้องทำไปทีละสเต็ป กฎหมายก็มีหลักมาให้อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยต้องทำตามหลักที่กฎหมายวางไว้ให้ก่อน จะไปอุทธรณ์คำสั่งต่อศาลรัฐธรรมนูญทีเดียวไม่ได้ เราต้องทำตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายบัญญัติไว้ก่อน ที่จะมาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยถือว่าเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติขั้นตอนและวิธีการนั้นไว้ครบถ้วนแล้ว ซึ่งเป็น กรณีต้องห้าม พอมันต้องห้ามก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ได้ ข้อต่อไปมติเกี่ยวกับโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่น มีคนนึงเขาคิดว่า เอ้ย ถ้าตั้งแบบนี้เนี่ย ก็คิดว่า เฮ้ย เราน่าจะเดือดร้อน แล้วก็อาจจะเสียสิทธิ์ในการรักษาได้ ก็เลยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เลยถามว่าแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยได้หรือไม่ เพราะเหตุใด อธิบายพร้อมยกหลักกฎหมายประกอบ เราก็วางไปค่ะ วางรัฐธรรมนูญ วางพรบประกอบรัฐธรรมนูญไปนะคะ แล้วก็อธิบายว่า ไอ้คำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งมาจากหน่วยงานไหนก็คือครม.มันเป็นมติก็เลยเป็นการกระทำของรัฐบาล พอเป็นการกระทำของรัฐบาลก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะ มาตรา สี่สิบเจ็ด อนุหนึ่ง มันก็ไปเข้าข้อยกเว้น พอเข้าข้อยกเว้นผลเป็นยังไงผลก็คือ
ผลก็คือว่า มันเป็นการต้องห้าม ก็เลยไม่สามารถยื่นคำร้อง ตามมาตรา สองร้อยสิบสาม ได้ ก็คือไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวได้ ศาลรัฐธรรมนูญก็ย่อมไม่มีอำนาจรับคำร้องดังกล่าวไว้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราก็เลยเขียนเอาไว้นะคะ พอมันเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไง ผลมันก็เลยเป็นการต้องห้ามตามมาตราอะไร อันนี้เราก็ว่าไปเขียนไปนะ แล้วก็พอเวลาเราเขียนเนี่ย เราก็ต้องคิดแบบคิดตั้งคำถามแล้วก็ตอบกับตัวเองต่อว่า อ้าว แล้วพอผลมันเป็นการต้องห้ามแล้ว แล้วมันยังไงต่อล่ะ อ่ะ มันยังไงต่อในที่นี้ ในมุมผู้ร้องต้องทำยังไงต่อไหม ต้องยื่นคำร้อง แล้วเขายื่นได้ไหมล่ะ ถ้าเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลจะรับคำร้องไว้ได้หรือเปล่า ก็คือพยายามตั้งคำถามแล้วก็ตอบตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บรรยายข้อสอบไป ข้อต่อไปเนี่ยเป็นการยื่นคำร้องให้วินิจฉัยคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอื่น อันนี้แน่นอนเลยค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอื่น ที่เราบอกก็คือมันอยู่ในข้อยกเว้นของมาตรา สี่สิบเจ็ด ก็คือ อยู่ในอนุสี่ มันเป็นกรณีต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบเจ็ด อนุสี่ ดังนั้นจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยไม่ได้นะคะ ศาลรัฐธรรมนูญก็ย่อมไม่มีอำนาจในการรับคำร้องนั้นไว้พิจารณาวินิจฉัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อต่อไป อันนี้เป็นข้อพระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่เราสอบนะคะ พระสงฆ์เนี่ยอาจจะอยู่ข้อที่สองก็ได้ หรือว่าขึ้นมาสลับเป็นข้อที่หนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เราลองทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่าอันนี้เนี่ยโจทย์มันอาจจะเหมือนอาจจะดูยาวหรือว่าเราไปอ่านธงแล้วธงวินิจฉัยมันดูยาวใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆมันก็คือการละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองเอาไว้ พอข้อที่สองเนี่ยมันจะข้อสอบแบบบรรยายอธิบายถามเนื้อหาหนังสือเล่มขาวของมธคือเราอะไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ฟังบรรยายวิชานี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วยังจับประเด็นไม่ค่อยได้ เราก็เลยไปอ่านหนังสือดูข้อสอบเก่ามากกว่านะคะ คือหลักเลยคือเวลาเราทำข้อสอบบรรยายแบบนี้ก็คือเราต้องพยายามเขียนนิยามของมันให้ได้ในช่วง intro แรก เขียนนิยามแล้วหลังจากนั้นก็อธิบายถึงหลักถึงประเด็นที่โจทย์ถาม อาจารย์อาจจะให้ยกตัวอย่างประกอบ เราก็ต้องเตรียมตัวอย่างเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะว่าอ่ะสมมติเหมือนหลักสัมฤทธิ์ผลเนี่ยหลักการมันเป็นยังไง แล้วมีตัวอย่างไหมว่าหลักสัมฤทธิ์ผลเนี่ยเอามาใช้ยังไงได้บ้าง อันนี้เราก็ต้องเตรียมเผื่อไปเผื่อแบบไม่รู้จะเขียนตอบอะไร ถ้าเราเตรียมตัวไปเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีข้อมูลที่ดึงมาใช้ตอบได้อันนี้ก็คือตัวอย่างตัวบทที่เราเขียนเอาไว้ ก็คือในข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญล้วนๆเลย ซึ่งรัฐธรรมนูญในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรัฐธรรมนูญแบบวินิจฉัยใช้อยู่สองฉบับ ก็คือจะใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองห้าหกศูนย์ ซึ่งมาตราที่เราเตรียมไปก็คือมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สองหนึ่งสาม ส่วนพรบประกอบรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยก็คือเป็นหลักที่ใช้ทุกข้อเลย เหมือนข้อสอบเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูก็คือใช้รัฐธรรมนูญแล้วก็ใช้พระราชบัญญัติตัวนี้ทุกข้อเลย ไอ้มาตราทั้งหมดที่เราเขียนออกมาเนี่ยก็คือเราดูมาจากสถิติในข้อสอบว่าข้อสอบเนี่ยออกเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ออกมาตราไหนออกอนุไหนบ่อย เราก็เลยเขียน list ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จำไปแบบนี้เลย ก็คือข้อหนึ่งอ่ะเราจำไปหนึ่งหน้านี้ส่วนข้อที่สองอ่ะอันนี้เป็น short note ของเราที่เราสรุปมาจากหนังสือเล่มขาวของธรรมศาสตร์ เราอ่านเล่มขาวไป ให้เข้าใจอะยังไงเราก็มีเนื้อหาที่จะมาใช้บรรยายในข้อที่สองได้เพราะว่าข้อที่สองอะมันเกี่ยวกับบรรยายล้วนๆเลยนะคะไม่ไม่ไม่ค่อยมีแบบตุ๊กตาเท่าไหร่ก็คือแบบตุ๊กตาจะเป็นข้อหนึ่งกับข้อสามแต่ถ้าข้อสองอะจะเป็นแบบบรรยายแบบอธิบายมากกว่านะคะก็คือจะถามเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี่แหละแต่ระบบศาลเข้ามาเกี่ยวข้องและประเภทคดีเรื่องของวัตถุแห่งคดีผู้มีสิทธิเสนอคดีอะไรพวกนี้ข้อที่สามจะเป็นเกี่ยวกับปกครองปกครองอันนี้จะเป็นวินิจฉัยข้อสอบแบบตุ๊กตาก็เน้นพรบฉบับเดียวค่ะก็คือพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหรือว่าวิปกครองสองห้าสี่สองนั่นเองนะคะก็คือเน้นมาตราห้ากับมาตราสี่สิบสี่ก็คือต้องได้แล้วก็ไอ้เรื่องที่เราต้องเข้าใจก็คือไอ้ตรงนี้ตารางตรงนี้ที่เราเขียนสรุปเอาไว้ก็คือเราต้องเข้าใจว่าคำสั่งทางปกครองคืออะไรคำสั่งทางปกครองทั่วไปคืออะไรแล้วก็กฎคืออะไรและผลมันเป็นยังไงก็เหมือนกับอันนี้ที่เราเขียนเอาไว้ก็คือคำสั่งทางปกครองเนี่ย ผลมันก็คือจะมีผลเป็นการเฉพาะบุคคลเฉพาะกรณีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปก็ผลเฉพาะบุคคลแต่ไม่เฉพาะกรณีส่วนกฎเนี่ยก็คือตรงกันข้ามกันหมดเลยผลเป็นการทั่วไปไม่เฉพาะบุคคลไม่เฉพาะกรณีใดๆทั้งสิ้นเวลาเราจำตัวบทใช่ปะเราก็แบบพยายามวงกลมขีดเขียนต่างๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เราพยายามแบบไฮไลท์ใส่สีเพราะว่ามันจะได้ช่วยเรื่องแบบความจำได้ มันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นพยายามแบบใส่รูปประกอบอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็คือโจทย์ข้อสามก็เหมือนที่เราบอกมาตราก็คือมาตราเมื่อกี้เลยพรบก็ใช้อยู่แค่พรบฉบับเดียวแล้วก็เหมือนที่บอกก็คือเราต้องดูว่ามันเป็นคำสั่งทางปกครองคำสั่งทางปกครองทั่วไปหรือว่าเป็นกฎแล้วก็ใส่คำนิยามของมันตามมาตราห้าเข้าไปตัวอย่างข้อสองอธิบายผลจากการเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญในหนังสือของมธเล่มขาว แล้วก็อธิบายไปตามนั้นเลยเรื่องของสถานะเรื่องของอำนาจการตรวจสอบแล้วก็ผู้มีสิทธิเสนอคดีอันนี้ก็คือ สองหนึ่งสามเนี่ยเขียนแยกเอาไว้เลยก็ได้สองหนึ่งสามอะตอนเราอะเราเคยเอฟกับไอ้ข้อนี้แหละเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมานะคะก็ประมาณนี้ค่ะแนวข้อสอบทั้งหมดที่เราเขียนเขียนออกมานะคะจากจากธงคำตอบ
เรามีตัวอย่างสำหรับข้อที่สามให้เพิ่มนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันค่ะอันนี้คือโจทย์เกี่ยวกับการเวนคืนที่ดินนะคะ เราทำข้อสอบข้อสามย้อนหลังใช่ปะแล้วก็มันก็จะมีอ่าประเด็นของข้อที่สามเนี่ยมันจะถามเกี่ยวกับคดีพิพาทแล้วก็เรื่องของการเวนคืนซึ่งมันจะเกี่ยวล้วนเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทีนี้ถามว่ามันจะต้องโยงมาตราอะไรล่ะในพรบเอ่อในพรบจัดตั้งศาลปกครองอันนี้ใช่ไหมมันจะต้องโยงมาตราเก้าวรรคหนึ่งแต่มันต่างกันที่อนุว่าจะเป็นอนุหนึ่งหรืออนุสามคืออันนี้ถ้าเป็นอนุสามคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นถ้าเป็นอนุสามอ่ะเราจะต้องโยงหลักกับมาตราห้าสิบเอ็ดแล้วก็บวกกับมาตราเจ็ดสิบสองวรรคหนึ่งอนุสามคืออันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสั่งให้ใช้เงินเพราะว่ามันคือการเวนคืนที่ดินเราลองไปหาโจทย์ทำโจทย์ย้อนหลังดูนะคะแล้วก็เซตมาตราที่เกี่ยวข้องกับข้อเวนคืนที่ดินเนี่ยมันจะใช้เซตมาตรานี้ ส่วนถ้าเป็นคดีพิพาทอ่ะส่วนถ้าเป็นคดีพิพาทอ่ะมันจะใช้อนุหนึ่งก็คือจะโยงมาตราหลักมาตราสี่สิบเก้าแล้วก็ข้อยกเว้นมาตราห้าสิบสอง
ก็ลองดูค่ะว่าถ้าโจทย์ย้อนหลังที่เป็นเกี่ยวกับคดีพิพาทอ่ะมันจะใช้เซตมาตรานี้หรือเปล่านะคะก็อันนี้ก็คือเราโน้ตเอาไว้เราเพิ่งนึกขึ้นได้ก็เลยเออถ่ายให้ดูนะคะเราก็จดโน้ตไว้อีกก็คือมันมาจากตอนที่เราทำข้อสอบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมี pattern ที่แบบว่าเราคิดเราตอบคำถามไล่ step ไปได้เออเราก็เลยลองคิดแล้วก็ลองเขียนเขียนดูนะคะอันแรกเนี่ยก็คือเราต้องไปดูว่าต้นตอของโจทย์เนี่ยมันเป็นคดีพิพาทที่เกิดขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะก็ไปดูว่ามันโยงกับมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุไหนทีนี้ step ที่สองเราไปดูต่อว่าแล้วศาลปกครองเนี่ยมีอำนาจไหมถ้ามีจะเป็นยังไงแล้วศาลปกครองเนี่ยมีอำนาจในการทำอะไรก็คือมีอำนาจในการพิพากษาคดีแล้วก็กำหนดคำบังคับตามมาตราเจ็ดสิบสองวรรคหนึ่งอนุไหนเราก็ต้องไปดู แล้วก็เป็นยังไงต่อก็คือเข้าสู่ step ที่สามก็คือใครล่ะใครที่มีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองก็คือเราก็ไปดูในโจทย์นะคะอ่ะก็อันนี้อย่างเช่นกรณีที่บริษัทหรือบุคคลเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายก็อยู่ที่มาตราสี่สิบสองส่วน step สุดท้ายก็คือ step ที่สี่ฟ้องได้เลยไหมล่ะมีเงื่อนไขข้อยกเว้นหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรอันนี้เนี่ยมันก็จะไปโยงกับชื่อพรบที่ใช้ในการประกอบการวินิจฉัยนะคะก็อันนี้ก็คือเป็น step สั้นๆที่แบบเราพยายามเขียนออกมา
เราเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะเริ่มแรกเลยค่ะคืออย่างที่เราบอกไปว่าเราจะหาธงคำตอบมาก่อนค่ะก็คือเราจะใช้ของนิติศาสตร์ลุงชาวใต้นะคะมาฝึกทำข้อสอบดูข้อสอบเก่าย้อนหลังทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคเลยค่ะซึ่งในข้อสอบนะคะเราก็จะเห็น pattern เลยว่า กฎหมายที่ใช้เนี่ยมีกฎหมายอะไรบ้างแล้วออกมาตราไหนบ่อยๆก็จะได้จดมาตราออกมาแล้วก็เพื่อว่าเวลาที่ใกล้สอบเนี่ยเราอาจจะสอบหลายวิชาใช่ปะพอเวลาเราใกล้สอบเนี่ยมันอาจจะได้แบบไม่ลนจนเกินไปแล้วทำให้เราเนี่ยเข้าใจมาตราเข้าใจตัวบทได้แบบถ่องแท้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ซื้อหนังสือมาอ่านค่ะหนังสือหนังสือระบบศาลของธรรมศาสตร์นะคะเป็นของท่านอาจารย์ธีระค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าอ่านง่ายมากแล้วก็ท่านใช้ศัพท์ที่อ่าเขาเรียกว่าอ่านครั้งเดียวก็ get ได้นะคะก็คือเราก็แนะนำเลยเนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อมาอ่านเนี่ยก็ซื้อมาอ่านดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะเพิ่มความเข้าใจให้เราเราจะได้แบบสอบครั้งเดียวแล้วก็ผ่านจะได้ไม่ต้องกลับมาอ่านวิชานี้อีกนะเออก็นี่แหละความคิดเราเราก็คิดว่าเออสอบซื้อมาอ่านให้มันจบแล้วก็แบบให้มันผ่านครั้งเดียวผ่านพอนะคะไม่ต้องอ่านหลายรอบเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราจะมาทบทวนเนื้อหา ที่เกี่ยวข้องกันกับวิชานี้ก็คืออย่างที่เราบอกมันเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมหาชนกับกฎหมายปกครองใช่ปะดังนั้นเราก็เลยต้องกลับไปทบทวนพื้นฐานที่เกี่ยวกับวิชานี้ที่เราเคยเรียนผ่านมาก่อนซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็เข้า YouTube แล้วก็ search เลยค่ะว่าวิชากฎหมายมหาชนที่เราเคยเรียนไปเนี่ยมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างปกครองที่เราเคยเรียนไปเนี่ยมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างเอาแค่พื้นฐานหลักๆก็พอค่ะก็คือเราเข้าไปดูคลิปของพี่หมอค่ะเราเข้าไปดูคลิปอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ดูคลิปแบบกอผ่านๆเร็วๆเราแบบ คือเหมือนกับประมาณว่ามาแค่ฟังทบทวนความรู้เก่าเฉยๆให้เราพอได้เข้าใจคำนิยามหลักๆของมันว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นพอค่ะเกี่ยวกับปกครองข้อที่สามเนี่ยคือเรามองว่าถ้าเราเข้าใจนิยามเข้าใจหลักของพรบเราจะหยิบมาตราเนื้อหาของพรบไปใช้ได้แบบที่เข้าใจอย่างถ่องแท้เราก็จะดูคลิปใน YouTube ของช่องพี่แมงปอแล้วก็ช่องพี่นัทเดอะมาสเตอร์นะคะที่เป็นเกี่ยวกับติวกพแต่ว่าเรามองว่าเนื้อหาที่ท่านสอนเนี่ยก็คือสามารถเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นสองคลิปนี้อะที่เราดูนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูแล้วก็แบบจดทั้งคลิปนะคะ คือเราเน้นเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกันกับในเนื้อหาที่เราอ่านเจอในธงคำตอบจดมาเฉพาะบางส่วนเนาะในส่วนต่อไปค่ะ ก็คือเราก็จะพยายามอ่านทริคต่างๆ วิธีการเตรียมตัวสอบสำหรับคนที่เขาสอบผ่านไปแล้ว แล้วก็เขาเอาแชร์ไว้หน้าเพจ Facebook หรือว่าในไลน์กลุ่มต่างๆ เราก็เข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปดูว่าเออเขาแชร์มาตราไหนไว้หรือว่าวิธีการเตรียมตัวของเขาเขาทำยังไงเราก็ทำตามนะคะ และหลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะก็คือเราอ่ะเรียนเราไปเตรียมตัวสอบมาใช่ปะแล้วเราก็เอามาพูดเอามาเล่าให้แม่เราฟังเพราะว่าแม่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่าให้แม่เราฟังแล้วแม่เราเข้าใจ แม่เราถามแล้วเราอ่ะสามารถตอบคำถามแม่เราได้ เท่ากับว่าเราอ่ะเข้าใจจนเราสามารถเล่าเรื่องนั้นออกมาได้แล้ว ซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจแล้วอ่ะยังไงเราก็ทำข้อสอบได้นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหรือว่ามีคนที่รู้จักที่พอจะแบบว่าเออช่วยคุยช่วยแบบว่าถามตอบกันได้ เรามองว่ามันจะเป็นเรื่องดีมากเลยนะโอเค ก็อันนี้ก็คือวิธีการเตรียมตัวของเราคร่าวๆประมาณนี้นะคะ คือสิ่งที่เราอยากจะบอกสำหรับวิชานี้ก็คือมันเป็นวิชาที่มหาชนรวมกับปกครองอ่ะคือสองวิชานี้ด้วยตัวมันเองก็ยากอยู่แล้วถูกปะแล้วแบบเป็นวิธีปฏิบัติเนี่ยเออมันยิ่งยากดังนั้นเราก็เลยยิ่งต้องใช้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะ เราก็อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้การสอบ L A W สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด วิมหาชนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเตรียมตัวสอบครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วขอให้ทุกๆคนสอบผ่านทำข้อสอบให้ได้กันทุกคนเลยนะคะ